สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ จะเจอกับนกกี้เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ The Nokiko Channel นะคะ ตั้ง Channel ของตัวเองซะงั้น เอาล่ะนะวันนี้จะมารีวิวนะคะ การทำเล็บ แบบง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปเพ้นที่ร้านทำเล็บนะคะ เป็นชั่วโมง ชั่วโมง แล้วก็ราคาแพงๆเลยนะคะ เรามาทำเล็บแบบราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดเวลากันดีกว่านะคะ นี่ นั่นก็คือชะดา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 ม ชัม เป็น อ่าสติกเกอร์ติดเล็บนั่นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะหาซื้อได้ตาม หน้ารามนะคะ <laughs> หน้ารามก็จะถูกหน่อยนะคะ อันนี้ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะสามอันร้อยนะคะ เราก็เลยด้วยความที่แบบเป็นคนที่งกนะคะ ก็เลยมาซื้อมาสามอันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันราคามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะ ซื้ออันหนึ่งกับซื้อสามอันนะคะ เอ่อแต่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไปเจอก็มีที่ Union Mall นะคะ แต่ว่า Union Mall เนี่ย ราคามันจะแพงกว่านิดนึงนะคะ ราคามันห้าสิบเก้าบาท ต่างกันยี่สิบบาท บางคนบอกว่า เฮ้ย Union Mall ถูกกว่า ไปซื้อ Union ดีกว่าทั้งที่บ้านตัวเองนะคะ อยู่หน้าราม แต่ไปซื้อที่ยูเนียนนะคะ ค่ารถคุณหมดไปเท่าไหร่ล่ะคะคุณ <laughs> เออ ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ที่มันใกล้บ้านนะคะ วันนี้มีหลายสีเลย มีนี่ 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 แล้วก็มีนี่อ่ะ เลือกไม่ถูกอ่ะ อันไหนดี เดี๋ยวนะ เออ ชอบแบบ color color colorful อ่ะ ก็จะเป็นอันนี้หน่อย ชอบอ่ะ เอาอันนี้ละกัน หวานๆหน่อย เนาะ โอเค เริ่มเลย มันง่ายมาก ไม่กี่นาทีก็เสร็จ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ต้องมีกรรไกรนะคะ แล้วก็ตะไบ แล้วก็สติกเกอร์แบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำการ มันจะมีไอเนี้ยสติกเกอร์ใสๆอ่ะ ลอกออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ อ่ะ มันจะมีทั้งหมด หก หกอัน หกเล็บ เอ๊ะ แปลกใจใช่ไหม เขาทำมาเพื่อ กันเสีย กันเราทำพลาด แต่ เผื่อมาแค่เล็บเดียวเนี่ยนะ <laughs> ไม่เผื่อมาอีกห้าเล็บล่ะ <laughs> เอาเริ่มเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ที่มันเห็นเป็นโค้งๆตรงนี้นะคะ เราจะใช้ติดหัวเล็บ ตัวนี้ไล่ไปที่ปลาย เล็บสั้นเล็บยาวทำได้หมด เมื่อกี้ก็ เล็บแบบไม่สั้นเท่าไหร่นะคะ ไม่ถือว่ากุด ลอกสติกเกอร์อันนี้ออกมา แล้วออกมานะคะ แต่เรากะก่อนนะ กะก่อนว่ามันโอเคว่ามันมันมันพอดีกับเล็บเราหรือเปล่าต้องกะ ถ้าไม่เท่าก็ต้องตัดออกนิดนึง เพื่อให้มันพอดีกับเล็บเรา นะฮะ นี่ฮะ อ่าคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะ นี่ ตัดออกมาก่อน ทีละเล็บก่อน ทีละเล็บก่อน ปามเติมเติม แล้วก็ติดลงไปนะคะ ติดลงไปเลย เนี่ยใช้ ตรงนี้อย่างที่บอกโค้งๆนะ ติดที่โคนเล็บนะคะ ปะดำ ทำไมมันไม่ตรงวะ มันก็ไม่ตรง เอาซะเป๊ะๆเลยซะทีเดียวนะคะ เขาก็ออกแบบมา แบบ standard ที่สุด เล็บเราอาจจะแบบ ห่วยก็ได้นะคะ มันเลยไม่ตรง อ่า เห็นไหม พอมันได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการเอาตะไบนะคะ ฝน ให้มันออกไป ฝนส่วนเกินนะคะ นี่นี่นี่ นี่ อืม ฝนส่วนเกินออกไป นี่อ่ะ อ่า ใกล้เสร็จแล้วเห็นนะ ทำให้มันเรียบๆ ทำให้มันเนียนนะคะ กดให้มันแน่น ตะไบอย่างนี้ หาตะไบที่มันใหม่ๆ แล้วก็คมๆนะ ไม่ใช่เอาตะไบที่แบบใช้มาแล้วประมาณสามเดือนนะจ๊ะ ไม่หลุดนะ นี่ เป็นไง สวยเก๋น่ารักปะ <laughs> แล้วหนึ่งเล็บ เดี๋ยวเราจะทำอีกสีหนึ่งให้ดูแล้วกัน นะ เป็นสีชมพู ชมพู ชมพู สวยใสน่ารักมากเลยอ่ะ นะ วัดเล็บก่อน วัดเล็บก่อน โอเค ตอนแรกนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำยังไงนะ น้องกิ๊กก็เอาอันเนี้ย เห็นไหม ตรงเนี้ย ไปติดตรงโคนเล็บซะงั้น <laughs> เอ้ย ทำไมมันติดไม่พอดี เราต้องตัดอยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะ ติดเลยนะ ติดที่โคนเล็บอย่างนี้นะ ลำบากนิดนึง ต้องทำให้ผู้ชมดู พึบ อืม นี่ ตึ๊บตึ๊บเราก็กดกดต้องกดให้มันเรียบด้วยนะ นี่ กดให้มันแน่นนะ ไม่งั้นมันหลุดออก ก็นะคะ เคยทำมาแล้วอันหนึ่ง ปรากฏว่าลองทำตอนตอนแรกก็คิดว่าทำเล่นๆ เออ เดี๋ยวมันก็คงหลุดออกแหละ อะไรอย่างเงี้ย ไม่กี่วัน นะคะ ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เป็นเดือนเลยนะคะ กว่าจะหลุดคือทนมากเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ล้างจาน ซักผ้า ทำงานบ้าน สระผม ไม่หลุดเลยนะคะ นานมากเลย เรียกได้ว่า สวยแบบประหยัดและคงทน ยาวนานอีกด้วย แล้วก็ ประหยัดเวลาไม่ต้องเปลืองเงิน ราคาแพงๆนะ เพ้นทีก็หมดสามร้อยร้อยห้าสิบแพงนะ อันนี้เท่าไหร่สามสิบเก้าบาท เอาล่ะ ลองทำดูนะคะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จก่อน